Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะวีจะมาทำคลิป ดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุดินเนาะ ชาวธาตุดินประกอบไปด้วยราศีกันย์พฤษภมังกรนะคะ ก็ช่องของบาร์บี้ก็จะเป็นช่องไพ่ยิปซีนะคะ โหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็จะแบ่งวันที่ตามตะวันตกนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้าง ส่วนเรื่องความรักในคลิปของธาตุนะคะ ก็จะไม่ได้แบ่งสถานะชัดเจนเนาะ มีจะจะประชาสัมพันธ์นิดนึงแป๊บนึงนะคะ อาจจะแบบคุยนานนิดนึงนะ ถ้าใครที่อยากได้รับข่าวสารดีๆ ก็อย่าเพิ่ง skip ข้ามเนาะ ก็คือนี่เลย สีผึ้งมหาเสน่ห์เงินล้านนะคะ สีผึ้งที่ บูชาแล้วปัง แล้วทีนี้แบบกลิ่นหอมนะคะ อันนี้คือขวาวิจะ ได้มาแบบสำเร็จเสร็จสรรพนะคะ ไม่คันแล้วก็แบบเนี่ยบี้ก็ทามานะคะ คือทาก่อนขึ้นกล้องนะคะ ทาทุกครั้งแล้วก็เขาจะช่วยแบบว่าบำรุงริมฝีปากด้วยนะคะ กลิ่นหอมนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถ ช่วยเสริมดวงให้บี้เนี่ย สร้างเงิน หลักล้านได้โดยที่แบบไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเลยก็คือใช้การพูดนะ ใครที่แบบเจรจาค้าขายใครที่ต้องพูดเนาะใครที่แบบ เอ่ออาจจะอ้อนแบบ อ้อนแบบอ้อนใส่เปย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมดเลยหรือว่า จะพูดให้เขาหลงอะไรเงี้ยได้แต่ว่าอย่าเอาไปทำในเรื่องของผิดศีลธรรมก็พอนะคะ ซึ่งบี้มีโปรโมชั่นนะคะ เก้า เดือน เก้า คือฤกษ์ที่ดีที่สุด ฤกษ์ต่อไปในรอบปีนะคะ เก้า เดือน เก้า คือฤกษ์ที่ดีมากๆเอ่อถ้าใครบูชาสีผึ้งนะคะ สีผึ้งเนาะกับอะไรก็ได้หรือแม้กระทั่งดูดวงก็ได้นะคะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ถ้าเกิด ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะบี้จะแถมน้ำมันเสน่ห์ไปเลยมูลค่า หนึ่งพัน บาท ซึ่งแถมฟรีไปเลยนะคะ ปกติคือถ้าใครเช่าน้ำมันเสน่ห์ก็คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้แถมฟรีไปเลยเนาะ จะมีเพนดูลัมมีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ อันนี้คือให้เฉพาะฤกษ์เก้าเดือนเก้าเท่านั้นนะคะ รีบๆสั่งมาก่อนสิ้นเดือนนี้เนาะ แล้วใครที่สนใจโปรดูดวงก็ยังหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ ส่วนเรื่องของการเรียนนะคะ พี่พูดเร็วๆเลยละกันนะ คอร์สที่กำลังจะสอนสอนจบ ทุกอย่างในเดือนกันยานะคะ ก็จะมีคอร์ส ไพ่ยิปซีเงินล้านนะคะ คนที่อยากสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ ค่าครูเยอะๆปังๆในการดูไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ Oracle ก็คือ Romantic Angel นะคะ คือไพ่นี้นะ เดี๋ยวพี่จะสอนทุกอย่างให้จบภายในเดือนกันยาเนอะ เพราะพี่มีคลาสค้างอยู่นะคะ ส่วนคลาสไพ่พระพิฆเนศนะคะ ก็คลาสนี้เนาะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด วันลืมแฟนเก่า คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้อยากตัดคู่กรรมออกนะคะ คลาสยาเสน่ห์สำหรับคนที่ อยากดึงดูดเพศตรงข้าม อยากดึงดูดให้คนรัก อยากดึงดูดให้คนเปย์เราอยากดึงดูดในเรื่องการงานนะคะ เป็นใช้เสน่ห์เนี่ยนะคะ แบบดึงดูดเขาเข้ามาเนาะ แล้วก็อีกคลาสหนึ่งคลาสสุดท้ายคือล้างแค้นแฟนเก่าสำหรับคนที่อยากให้แฟนเก่าเสียดายนะคะ ส่วนคลาสใหม่นะคะ ราคาพิเศษที่จะสร้างขึ้นมานะคะ ในหลังจากหลังจากที่พี่สอนจบเสร็จในเดือนกันยานะคะ ราคาพิเศษก็จะมีคลาสปรับมือที่สามสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า อยากเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะคะ แล้วก็คลาสดึงดูดคู่แท้สำหรับคนที่ มีแต่ความรักแบบ ไม่สมหวังมาโดยตลอด หรือว่าดึงดูดแต่คู่กรรมเข้ามาอะไรเงี้ยวิธีการดูคู่กรรม วิธีการดูคู่แท้ทำยังไงให้เราดึงดูดแต่คู่แท้หรือว่าเข้ามาได้เร็วขึ้นสำหรับคนโสดก็ได้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะเป็นคลาส แปลงร่างนะคะ ก็คือคลาสที่ ใครที่อยากลดความอ้วนลดน้ำหนักมีหุ่นดีก่อนปีใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเยอะเท่าไหร่นะ ตอนนี้นะคะบี้มี Certificate Personal Trainer นะคะ ดังนั้นตอนนี้บี้จะ train ให้นะ เสียค่า train หนึ่งเดือนนะคะ ค่า train หนึ่งเดือนได้ไปเลยสามเดือนจุกๆ ก็คือหนึ่งแถมสาม หนึ่งแถมสองไปเลยนะ ปกติเสียเดือนละจุดจุดจุดบาท ก็เป็นสามเดือนไปเลยนะคะบี้เปลี่ยนรูปร่างคุณภายในสามเดือนแน่นอนตอนนี้ลูก train นะคะ ที่ train กับบี้ก็น้ำหนักลงไปเจ็ดกิโลแล้วนะคะ ก็ประมาณสองเดือนได้เนาะประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับธาตุดินใช่ไหม ธาตุดินความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูพลังงานไพ่กันนะคะ ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ เอ่อ ไม่มีความรู้สึกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอ คู่นะคะ แต่ถามว่าเป็นคู่แท้ไหม ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึง แต่ว่าไม่มีความรู้สึกว่ามัน มัน มันออกแนวแบบ คนที่คุณจะรู้สึกถูกชะตากับเขาแบบสุดๆเลย มันมันมีความดึงดูด เรื่องของแบบพรหมลิขิตเรื่องของความรู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมฉันถึงรู้สึกดึงดูดคนคนนี้รู้สึกถูกชะตากับคนนี้เป็นพิเศษนะคะ เขาคนนี้จะเข้ามานะ แต่ว่าบาร์บี้รู้สึกว่าเขาอาจจะเข้ามาในเชิงแบบเข้ามาพูดคุยในเชิง friend zone อะหรืออาจจะมาในฐานะเพื่อนก็ได้นะคะ คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าหน้าเด็กเนาะเอ่อ ทีนี้ประเด็นคือมันมีเรื่องของไพ่สี่สี่สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยหมายถึงไม่ตัวคุณก็ตัวเขาเนี่ย พอตอนแรกๆเนี่ยมันมีคนคนหนึ่งรู้สึกว่าถูกชะตามากเลย แบบว่าเห็นคนคนนี้แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยฉันอยากได้เขาเขาแบบมี sex appeal เขาแบบ มันดูดีอะแม่มันแบบมีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยฉันอยากได้คนคนนี้จัดเลยอะไรเงี้ยแล้วทีนี้มันก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะที่จะเย็นชานะคะ ก็คือถ้าตัวคุณเป็นคนที่ ไม่ได้เย็นชาก็อีกฝั่งนึงก็อาจจะเย็นชากับคุณก็คือหมายถึงว่าคุณอาจจะไปชอบเขาแล้วทีนี้เขาเองอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยมันจะมีฝ่ายหนึ่งอะที่วิ่งไล่ตามอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเสมอเลยเหมือนแบบบี้รู้สึกว่ามันมีคนคนหนึ่งอะที่ work ในความสัมพันธ์มากกว่าก็คือแบบมีคนที่แบบพยายามในความสัมพันธ์มากๆกับอีกคนหนึ่งเป็นคนที่เหมือนแบบค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนิดนึงแล้วก็แบบเอาเรื่องของตัวเองเป็นหลักนิดนึงก็คือจะแบบว่าจะค่อนข้างแบบแคร์ในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะคะแบบว่าฉันอยากจะไม่สนใจเธอก็ไม่สนใจเธอฉันอยากจะ อยู่ในที่ของฉันก็อยู่อะไรประมาณนี้คือไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจว่าแบบอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกยังไงนะคะมันก็จะมีคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะทำงานหนักในเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเสมออะไรประมาณนี้เท่าที่พี่เห็นเนาะ อืมเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะแล้วยังไงต่อ ความสัมพันธ์นี้จะยังไงต่อคะ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้าหรือว่าแฟนเก่านะคะที่เอาออกจากหัวหรืออะไรไม่ได้หรือว่าเขาจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาปรึกษาบี้ได้นะบี้จะชำนาญในเรื่องนี้เนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ อ่า อืมบี้รู้สึกว่ามันมีการเหมือนตัดจบความสัมพันธ์ไปอะค่ะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะเป็นฝ่ายตัวคุณก็ได้นะคะหรือจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบสิ่งที่ฉันทุ่มเทอะ เนี่ยจริงๆในเซนส์ของบี้เนี่ยนึกถึงเพลงนี้ตลอดเลยนะเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้อะอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอะไรอย่างเงี้ยเออมีความรู้สึกว่าแบบมันเป็นเพลงเนี้ยขึ้นมาในหัวจริงๆว่าแบบ มันมีความรู้สึกว่าเออเนี่ย รู้สึกเหมือนแบบ มันเมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะถึงสักทีเมื่อไหร่แบบความสัมพันธ์นี้มันจะ work อะไรประมาณเนี้ยค่ะมันมันมีความรู้สึกว่าแบบ เหมือนตัวเขาเองอาจจะรอในการที่แบบ สื่อสารกับคุณหรือถ้าเกิดตัวคุณเป็นฝ่ายพยายามคือคนที่เป็นฝ่ายพยายามอะบี้รู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ที่มีความรู้สึกว่าแบบเออมันมันเหนื่อยแล้วอะนะคะก็ก็อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ในชีวิตอยากจะไปหา passion ใหม่ๆอยากจะไปหาคนใหม่ๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบ อยากจะเลิกพยายามในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวคุณหรือเป็นตัวเขานะทำไมทำไมครั้งนี้แบบปกติแล้วว่าบี้จะฟันธงไปเลยว่าแบบเออมันจะเป็นฝั่งใครใช่ป่ะแต่ตอนนี้บี้รู้สึกว่าพลังงานมันมีเกณฑ์ที่แบบจะสลับกันได้ทั้งสองฝ่ายหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณที่พยายามหรือเป็นตัวเขาเนาะแต่บี้รู้สึกว่าอาจจะเป็นตัวคุณมากกว่ามั้งที่เป็นคนพยายามในความสัมพันธ์นี้ด้วยอะค่ะเหมือนมีความรู้สึกว่า สิ่งที่ฉันลงทุนลงแรงไปทั้งหมดอะในความสัมพันธ์แบบว่าฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเธออะไรเงี้ยฉันแบบ เอ่อลงทุนลงแรงไปจีบเธอแบบซื้อกาแฟไปให้แบบเอาอกเอาใจทุกอย่างเนี่ยมันจะ work ไหมคือเหมือนแบบมีความครุ่นคิดในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เหมือนกันว่าเออไอสิ่งที่ฉันทำลงไปเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อว่าพี่มีความรู้สึกว่า เอ่อท้ายที่สุดอะค่ะเหมือนแบบหนึ่งคือพอเวลาสมมติว่าคุณเป็นฝ่ายพี่พยายามละกันนะคะอาจจะเอาไปสลับเรื่องเราเองสมมติว่าชาวธาตุดินคุณเป็นฝ่ายพยายามในเรื่องของความสัมพันธ์นี้มากเลยแบบว่า เหมือนทุ่มเททุกอย่างอะไม่ว่าเขาจะแบบอยากได้อะไรคุณก็แบบไปหามาให้อะไรประมาณเนี้ยมีนึกถึงเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้และอีกเพลงนึงอะชื่อเพลงอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อคงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉันอะมันนึกถึงเพลงนี้เลยอะ คงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ ฉัน แป๊บนึงนะคะ ชื่อเพลงคงชื่อเพลงคนไม่คนที่ไม่ใช่อะค่ะคือเหมือนตัวคุณเองอาจจะแบบมีความพยายามกับความสัมพันธ์เนี้ยมากแบบมากเหลือเกินแต่แบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้เขาถึงแบบ ทำไมเขาถึงแบบว่าไม่ ไม่ตอบสนองอะไรเลยและท้ายที่สุดแล้วอะบี้มีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่แบบ สุดท้ายแล้วอะคือเขาเหมือนแบบไปคุยกับคนอื่นคือสุดท้ายแล้วเหมือนแบบเขาอาจจะมีข้ออ้างแล้วก็บอกคุณว่าแบบเออเนี่ย คือเอาจริงๆนะผมยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์เลยอะแบบว่าฉันยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ตอนนี้คือฉันแบบอยากโฟกัสที่ตัวเองก่อนคือมีข้ออ้างคนเราเนาะเวลาแบบ อยากจะเลิกอะเออก็จะมีข้ออ้างสารพัดแบบว่าเออเนี่ยตอนนี้คือ ไม่ได้จริงคือมีความรู้สึกแบบว่า อยากอยากอยู่คนเดียวก่อนยังมีความรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบยังยังไม่พร้อมมีใครจริงๆอะไรเงี้ยเออเขาก็จะแบบอ้างนู่นอ้างนี่สารพัดเลยสารตะเลยของเขาอะแต่ท้ายที่สุดแล้วบี้รู้สึกว่ามันเป็นแค่แบบ คือถ้าเราใช่มันใช่ไปแล้วอะคือเขาก็อาจจะมองว่าแบบเออเนี่ย เราเรายังไม่ไม่แบบตอบโจทย์สำหรับเขาเรายังแบบไม่ได้ใช่แบบสำหรับเขาขนาดนั้นนะท้ายที่สุดแล้วคือเขาก็แบบ กับไปมีคนอื่น หรือว่าเขาก็แบบว่าเลือกทางเดินที่แบบจะ ตัดสินใจที่จะแบบไปคบกับคนอื่น แล้วคุณก็จะมานอยอะไรประมาณนี้แล้วก็บี้รู้สึกว่าเหมือนแบบโอเคงั้นคุณก็เลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าโอเคไรถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดแล้วอ่ะฉันจะไม่ได้ไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ยแต่ว่าฉันได้พยายามอย่างมากที่สุดแล้วคือ ทุกสิ่งทุกอย่างคือฉันพยายามแบบสุดตัวแล้วอะคือตอนเนี้ยบี้รู้สึกว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันฉันก็มีมีคุณค่าในตัวของตัวเองฉันก็เห็นคุณค่าของตัวเองเหมือนกันถ้าในเมื่อเธอไม่เห็นคุณค่าฉันฉันก็รู้สึกว่าฉันก็มีแบบ มีอีโก้ในแบบของฉันแล้วก็ฉันก็อยากจะแบบไปโสดสวยหล่อรวยๆแบบมีความแบบพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนอย่างฉันเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบมาง้อเธออย่างเธอก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ฉันทำก็คือฉันแสดงความจริงใจฉันแสดงความรักแสดงความปรารถนาดีให้กับเธอแต่ในเมื่อเธอไม่ไม่แบบยินดีที่จะรับมันอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรงั้นงั้นฉันเลือกที่จะแบบตัดใจจากเธอละกันอะไรประมาณนี้คุณก็แบบออกมาด้วยแบบอาการแบบน้อยน้อยใจอะไรเงี้ยนะคะก็เหมือนแบบว่าออกมาอยู่แบบสวยๆหล่อๆแบบด้วยตัวคุณเองอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ได้ไปสนใจในความรู้สึกของเขาเพราะว่าคือคุณเองก็ไม่อยากแบบไปเป็นตัวเลือกของใครอะไรประมาณนี้นะคะคุณมีความรู้สึกแบบ โอ้ยแป๊บนึงนะคะทุกคน คุณก็มีความรู้สึกแบบว่าเอองั้นงั้นงั้นฉันก็แบบปล่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือในเมื่อแบบเขาตัดสินใจที่เขาจะแบบไปไปเจอคนที่ใช่แล้วอะไรเงี้ยหรือไปมีคนอื่นแล้วอะดังนั้นก็คือเราก็เลือกที่จะแบบ ออกมาแบบสวยๆหล่อๆดีกว่าเพราะว่าถ้าจะให้ฉันแบบไปเป็นมือที่สามของใครเงี้ยฉันก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่เอาเหมือนกันอะไรประมาณนี้เนาะ มาดูนะคะมาดู Romantic Angel นะคะนางฟ้าอยากจะแนะนำอยากจะบอกอะไร Retreat ค่ะ คุณเลือกที่จะเดินหันหลังออกมาจากความสัมพันธ์นี้ทั้งๆที่ทั้งๆที่ตัวคุณลึกๆอ่ะบี้เชื่อว่าคุณอ่ะมีความแบบเชื่อว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคู่แท้ของคุณ คนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเป็น soulmate เป็นความรักครั้งใหม่ที่คุณแบบเคยคาดหวังไว้เคยปรารถนาเอาไว้ แต่ว่าณที่นี้บี้รู้สึกว่าในเกณฑ์ดวงอ่ะมันอาจจะเหมือนกับทำให้คุณกับเขาเนี่ยจะต้องร้างลาจากกันนะคะ ประมาณนี้ แต่ก็ไม่แน่นะคุณกับเขาอาจจะใช่คู่กันก็ได้นะคะ ที่พี่เห็นเนาะเพราะว่าตัวคุณเองก็ค่อนข้างเชื่อมากเลยว่าคนคนนี้อาจจะแบบมีความเป็นคู่คุณได้อยู่พอสมควรเลย มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์นะคะ ต่อชาวกองนี้เนาะราศีมังกรนะคะลัคนามังกร ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ราศีเจมีไนน์มิถุนนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ กรกฎนะคะ มิถุนสิงห์แล้วก็ เอ่อราศีมังกรนะคะ ข้อความนะคะเขามีอะไรอยากจะบอกเรา รักไม่รักแต่ว่ารักไม่รักไม่รู้แต่ว่ารู้สึกดี ใจเย็นๆอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว เราคงใกล้กันเกินไปจนลืมที่จะใส่ใจแล้วก็อันสุดท้ายขอให้มั่นใจพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้นะคะมาดูเพนดูลัมกันดีกว่านะคะเพนดูลัม เอ่อ ก็จะมีถ้าโปรโปรซื้อสีผึ้งนะคะก็จะคละเพนดูลัมได้นะคะจะมีเหมือนเดิมนะคะเสน่ห์ความรักคนโสดนะคะอยากมีคู่อยากมีดึงดูดคู่แท้นะคะดึงดูดคู่แท้สีชมพู ไพ่เรื่องการงานเอ้ยไม่ใช่เพนดูลัมเพนดูลัมการงานนะคะความรักเอ่อการงานการประสบความสำเร็จโชคลาภคนที่เล่นหวยหรือว่าคนที่มีธุรกิจงานนะคะการงานปังๆค้าขายนะคะสีนี้สีนี้นะคะจะเป็นสีเกี่ยวกับคนที่เป็นหมอดูนะคะหรือคนที่แบบกลัวภัยอันตรายกลัวของกลัวโดนเล่นของใส่กลัวแบบเอ่อสิ่งที่ไม่ดีนะคะ พวกภัยอันตรายการเดินทางบ่อยๆใครที่เดินทางบ่อยๆนะคะสีนี้ส่วนสีนี้ก็คนที่รู้สึกซึมเศร้านะคะเครียดพลังงานดูแบบไม่โปร่งใสพลังงานแบบเครียดๆซึมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสีนี้เลยซึ่ง สามารถบูชาน้องหินเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเครื่องประดับได้แล้วก็สามารถเอามาดูดวงได้ด้วยนะคะหมายถึงดูดวงได้ด้วยตัวเองนะคะแต่อาจจะไม่ได้แบบละเอียดเท่าไพ่แต่มันก็ช่วยได้นะในช่วงเวลาที่แบบเรารอคิวว่างบางทีอาจารย์อาจจะยังไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่วันนี้บาร์บี้ขอใช้น้อง Angel นะคะเป็น pendulum ของบาร์บี้เองนะคะ เพราะว่าน้องพันกันเนาะ ถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังบางทีอาจจะหมุนค่ะตั้งคำถามมาได้เลยถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังบางทีอาจจะหมุนค่ะน้อง pendulum ที่เป็นน้อง Angel อาจจะแบบแขว่งไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะแต่ pendulum ที่บี้ปลุกเสกให้ทุกคนเนี่ยแขว่งแรงเนาะเพราะว่าจริงๆบี้รู้จักรู้จัก pendulum ของบี้อยู่แล้วนะคะว่าน้องจะไม่ค่อยทำงานอะพอบอกไม่ค่อยทำงานคือแขว่งแรงเลย โอเคคำตอบคือใช่นะคะใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวตอนนี้ยังมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งที่บี้ปรับราคามาแล้วเนาะแล้วก็ใครอยากจะลงคลาสหรือว่าอยากจะซื้อสีผึ้งที่ออกใหม่นะคะสีผึ้งมหาเสน่ห์เงินล้านคือบอกเลยว่าใครยิ่งค้าขายนะยิ่งต้องใช้จริงๆนะโอเคค่ะคำตอบคือใช่นะคะ ใครที่ได้กองนี้แล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกบี้หน่อยนะคะแล้วไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย